นิยายเสียงเรื่องภรรยาพันธะรักตอนที่2คุณ เอาตัวผมมาทำไมครับ
เอามาเป็นภรรยา
ฮะ ว่าไงนะ สิ้นเสียงเอ่ยถามของเพศรองตรงหน้าเจอโรมก็กระตุกยิ้มหล่อเหลือล้ายส่งให้อีกหน ดวงตาสองสีฉายแววสับสนสงสัยอย่างน่าขบขันท่าทีเลิกลักนั่นก็ตลกใช่ย่อย
คุณไม่จำเป็นต้องรู้อะไรไปมากกว่าที่ผมบอก แค่ทำตามก็พอ
เจอโรมบอกไปอย่างนั้นแล้วยกมือขยับสั่งให้ลูกน้องวางเด็กหนุ่มตัวเล็กตรงหน้าไว้ที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามเขา สีหน้าอีกฝ่ายยับย่นเมื่อรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมที่ได้รับ ไม่จำเป็นต้องรู้ แต่คุณเอาตัวผมมาแบบนี้จะให้ผมไม่รู้อะไรเลยได้ยังไงล่ะครับ คำตอบของเด็กหนุ่มทำคนที่ถือแก้วไวน์อยู่ชะงัก คิ้วคมเลิกขึ้นเล็กน้อยก่อนที่เขาจะบรรจงวางแก้วใบนั้นลงกระทบโต๊ะรับแขกตัวละหลายดอลลาร์เงยหน้าตวัดสายตาไปสบมองคนที่เพิ่งเอ่ยถามเขาเมื่อสักครู่นี้ แปลกคนจริงๆปกติเพศรองไม่ได้เป็นพวกอยากรู้อยากเห็นหรือพวกดื้อด้านจะเอาคำตอบแบบนี้เสียหน่อยไม่ใช่ว่าจะต้องถามหาข้อเสนอดีๆที่จะทำให้ตัวเองอยู่สุขสบายและคุ้มค่าแลกกับหน้าที่ที่จะได้ทำอะไรทำนองนั้นหรอกเหรอ แล้วทำไมเพศรองตรงหน้าเขาถึงได้อยากรู้อยากเห็นทั้งยังหยิ่งทะนงขนาดนี้กันล่ะ นี่ใครเป็นคนหาเด็กคนนี้มาให้กัน ทำไมจู่ๆคนทรงอิทธิพลอย่างคุณถึงซื้อตัวผมมาแล้วบอกว่าจะเอามาเป็นภรรยาเพศปกติก็มีทำไมถึงต้องเป็นเพศรองล่ะครับ ลูกัสที่ยังคงสับสนถามขึ้นอย่างร้อนรนในใจฝ่ามือทั้งสองข้างกำแน่นอยู่ที่กางเกงผู้ชายตรงหน้านี้หากให้ตัดสินตามเนื้อหาข่าวก็ถือว่าเป็นคนดีอยู่บ้าง แต่หากให้ตัดสินกันตอนนี้เลยการซื้อเพศรองมาจะเรียกได้ว่าเป็นตัวดีอะไรเข้าข่ายค้ามนุษย์ด้วยซ้ำตอนนี้เขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเลยสักนิดสักนิดเดียวก็ไม่มีหรือที่จริงแล้วคนคนนี้ก็แค่ต้องการที่จะร่วมรักเพียงเท่านั้น ซื้อมาเพื่อสนองความใคร่แต่มันจะไม่เล่นใหญ่เกินไปหน่อยหรือไงกับอีแค่อยากร่วมรักถึงกับต้องซื้อตัวเข้ามาจากแม่แล้วจับตัวมาอย่างนี้เลยเหรอ แต่ว่าแล้วไอ้เรื่องเป็นภรรยาอะไรนั่นล่ะ
ช่วยใจเย็นๆก่อนได้ไหม ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเพศรองดื้อรั้นขนาดนี้
เจอโรมกุมขมับพลางถอนหายใจทิ้งแล้วหันไปสบมองลูกน้อง 3-4 คนที่ยืนอยู่ในห้อง
เฮ้ย พวกนายออกไปก่อน ฉันต้องคุยกับเขาตามลำพัง แกด้วยนะทอม
ครับ หลังสิ้นคำสั่งของผู้เป็นนายเหล่าลูกน้องทั้งหลายรวมทั้งมือขวาคนสนิทก็ทำตามคำสั่งอย่างว่าง่ายทยอยออกจากห้องไป จนตอนนี้ในห้องเหลือเพียงเพศรองตัวเล็กจ้อยทั้งร่างกายและสถานะที่นั่งตัวลีบหวั่นอกหวั่นใจอยู่ฝั่งตรงข้ามเจ้าของห้องผู้ได้ชื่อว่าทรงอิทธิพลที่สุด เพราะเป็นลูกชายอดีตประธานาธิบดีและกำลังมีชื่อเสียงมากๆเพราะลงทุนเล่นหุ้นจนร่ำรวยหรือแม้กระทั่งทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตึกที่อยู่อาศัยตึกสำนักงานรวมทั้งเรื่องน่าจับตามองอย่างการพยายามสร้างพรรคสร้างพวกเป็นของตัวเองอยู่ในตอนนี้
เอาละผมจะบอกสาเหตุที่เอาตัวคุณมาให้ฟัง แต่อันดับแรกผมขอแก้ข่าวก่อน
แก้ข่าวเหรอครับ ลูกัสแสดงสีหน้าสงสัยออกมาไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่เจอโรมเอ่ยบอกมากนัก
ก็ที่ว่าผมซื้อตัวคุณมาไง
หมายความว่ายังไงครับ
ผมไม่ได้ซื้อตัวคุณมา
อ้าวแล้ว
ผู้ปกครองของคุณเซ็นยินยอมมอบคุณให้มาอยู่ในการดูแลของผมแล้ว มันไม่ใช่การซื้อขาย แต่เป็นการโอนย้ายสิทธิ์ในตัวคุณให้มาเป็นของผม ตามกฎหมายการดูแลบุคคลของประเทศนี้ ส่วนเอกสารน่าจะอยู่กับมือขวาของผม
เมื่อได้ยินเรื่องที่ไม่ได้คาดคิดไว้ คนที่ก่อนหน้านี้กำลังจะตีโพยตีพายด้วยความโมโหของตัวเองก็สลดลงทันที งั้นก็หมายความว่าแม่ไม่ได้ขายเขาให้คนคนนี้ แต่เป็นการยินยอมยกเขาให้กับคนคนนี้อย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วเรื่องที่ว่าจะเอามาเป็นภรรยา ทำไมแม่ถึงส่งตัวผมมาให้คุณ แม่ผมรู้ว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้งั้นเหรอครับ
ผมว่าเรื่องนั้นคุณน่าจะต้องไปถามแม่ของคุณเองแล้ว เพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าแม่คุณคิดยังไงถึงส่งคุณมาให้ผม อันที่จริงผมให้คนของผมไปหาใครก็ได้มา ขอแค่เป็นเพศรอง ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นคุณก็ได้
ลูกัสได้ยินแล้วขมับกระตุก เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ยังไม่เข้าใจทั้งหมด <sighs> ก่อนอื่นเลยนะ ช่วยอธิบายเรื่องภรรยาอะไรนั่นให้ผมเข้าใจทีครับ ผมอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงต้องการเพศรองมาเป็นภรรยา ทั้งๆที่คนแบบคุณหาคนเพศหลักมาเป็นภรรยาได้สบายๆเลยแท้ๆ ก่อนที่จะสับสนไปมากกว่านี้ เขาจำเป็นต้องได้รู้ใจความสำคัญของเรื่องณตอนนี้ก่อน ไม่อย่างนั้นให้ตายก็จับต้นชนปลายไม่ถูก
คุณจะอยากรู้ไปทำไม สิ่งที่คุณควรจะสนใจคือผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับ จากการมาเป็นภรรยาผมสิ
ว่าไงนะ หลังสิ้นเสียงของเจอโรมร่างเล็กถึงกับต้องขมวดคิ้วใส่ ดวงตาสองสีประกายวาวโรจน์ฉายแววขัดเคืองออกมาไม่น้อย รู้สึกคล้ายโดนสบประมาทอยู่เลย
ผมจะบอกคุณให้รู้ตรงนี้ก่อนว่าคำว่าภรรยาที่ผมบอกคุณ มันไม่ได้เกี่ยวกับความรักอะไรทั้งนั้น มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนที่ผมกำลังจะทำ อยากให้คุณเข้าใจตรงนี้ไว้ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องสนใจสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นให้มากก็ได้ แค่คุณทำงานให้ผม ผมสัญญาว่าจะให้ค่าตอบแทนกับคุณอย่างดี และคุณจะมีชีวิตที่ดีไปตลอดชีวิตของคุณเลยด้วยซ้ำ ผมรับประกันเรื่องนี้
เดี๋ยวนะ ฝ่ามือเล็กยกปลามให้คนอธิบายหยุดฟังกันก่อน คุณเข้าใจที่ผมถามหรือเปล่าครับเนี่ย หลังจากที่นั่งตัวลีบมาสักพัก พอลูกัสได้รับคำอธิบายยาวเหยียดจากสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เวลานี้ เขาก็ถึงกับแค่นหัวเราะออกมาอย่างเหลือจะทน นี่มันเรื่องบัดซบอะไรกันล่ะครับ
คุณหมายถึงอะไร
ผมแค่อยากรู้ว่าคุณ ฝ่ามือเล็กข้างเดิมเบนไปหาคู่สนทนาไม่ได้ตวัดนิ้วชี้หน้าแต่ผายมือไปหาอย่างมีมารยาทที่สุดเท่าที่จะให้อีกฝ่ายได้ เจ้าตัวผมมาเป็นภรรยาแล้วใช้งานเนี่ย มันเพื่อเรื่องอะไรเรื่องค่าตอบแทนอะไรนั่นจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ช่วยบอกผมทีว่าไอ้หน้าที่ภรรยาของคุณที่ยัดเยียดให้ผมตอนเนี้ย มันเป็นหน้าที่ที่มีขึ้นเพื่ออะไร นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการจะรู้จากคุณมากที่สุดครับ ลูกัสเอ่ยถามอย่างอดทนอดกลั้นเพราะตนไม่ได้รับคำตอบในประเด็นหลักอย่างเป็นจริงเป็นจังเสียทีจนสุดท้ายต้องพลั่งพลูคำถามแกมอธิบายออกมายาวเหยียดในชีวิตนี้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เขาต้องมานั่งอธิบายอะไรยืดยาวขนาดนี้
ไม่ได้สนใจค่าตอบแทนงั้นเหรอ
เพราะคำบอกกล่าวอันน่าเหลือเชื่อของเพศรองตรงหน้าทำเอาเจอโลมชะงักค้างประมวลสิ่งที่ได้รับรู้ในหัวอย่างไม่ค่อยเข้าใจนะ เพศรองที่ไม่ได้นึกถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับอย่างนั้นเหรอ เพิ่งจะเคยเจอเป็นครั้งแรก ลูกัสเลิกคิ้วบ้าง หรือคุณจะให้ผมถามซ้ำอีกรอบ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ นี่อย่าบอกนะว่าคุณคิดว่าเพศรองไม่ห่วงวิธีการหวังแค่ผลประโยชน์ที่จะได้รับนั่นคือสิ่งที่คุณคิดกับพวกผมงั้นเหรอ ตอนนี้ถึงได้ทำหน้าแบบนั้นนะ และเมื่อเห็นว่าคนที่มานั่งยื่นข้อเสนอเปล่าๆอยู่ฝ่ายเดียวนิ่งค้างไป ลูกัสซึ่งนั่งสรุปความในหัวก็เพิ่งสำนึกได้ว่าร่างหนามาดีคนนี้นั้นคิดยังไงกับลักษณะนิสัยเพศของตน เจอโรมตอบตามตรง
ก็เท่าที่ผมเจอมามันมีแต่อะไรทำนองนั้น
แล้วคุณก็เหมาว่าทุกคนเป็นแบบนั้นน่ะเหรอ ก็เลยมองว่าเพศรองเอาแต่ได้ทุกคนอย่างนั้นสินะครับ ลูกัสแค่นหัวเราะยิ่งเห็นสายตาเลิ่กลั่กของเจอโรมยิ่งทำให้รู้ว่าข้อสันนิษฐานของตนนั้นไม่พลาด
เพราะเพศรองไม่น่าจะต้องมาใส่ใจอะไรให้มันลึกซึ้งนี่ หากมีโอกาสที่จะทำให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตที่ดีขึ้น ก็ต้องรีบคว้าเอาไว้โดยไม่เรื่องเยอะให้มากความ ไม่ใช่หรือไง
ผมไม่รู้นะว่าคุณเจอเพศรองแบบไหนมาบ้างแต่ผมจะบอกคุณไว้ว่าผมไม่ได้สนใจผลประโยชน์ที่ผมจะได้จากคุณอะไรทั้งนั้น สิ่งที่ผมต้องการจะรู้คือคุณจะใช้ผมทำอะไรเพื่ออะไรและผลลัพธ์ที่คุณต้องการจะได้มันคืออะไรทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการใช้งานผมไม่ใช่เหรอครับ แล้วตัวผมที่ถูกใช้งานจะไม่อยากรู้ได้ยังไง ผมไม่ได้ยินยอมเอาตัวมาประเคนให้คุณเองนะคุณเป็นคนพาตัวผมมาโดยที่ผมไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำถูกไหม เจอโรมพูดอะไรไม่ออกไปชั่วครู่รู้สึกเหมือนจิตสำนึกความเป็นมนุษย์โดนดึงออกมาตบให้เข้าที่เข้าทาง ก็จริงเขาพาตัวคนมาโดยไม่ถามความสมัครใจของอีกฝ่ายเพียงเพราะคิดไปเองว่าเพศรองไม่คิดอะไรนอกจากเรื่องผลประโยชน์ที่จะได้รับ เหรียญยังมีสองด้านแล้วทำไมเขาถึงคิดว่าเพศรองจะมีนิสัยเดียวกันหมดล่ะ ลูกัสยังคงเอ่ยต่อ ตอนนี้ผมรู้ว่าผมขัดขืนจากคุณไม่ได้แล้วเพราะตามกฎหมายผมยังไม่บรรลุนิติภาวะตอนนี้ผมเป็นคนของคุณอยู่ภายใต้การปกครองดูแลของคุณ พ่อแม่ผมเซ็นยินยอมมอบชีวิตผมไว้ในมือคุณ แม้ปากจะเอ่ยถึงสถานะที่ตกเป็นรองของตัวเองแต่สายตาเรียบนิ่งเน้นย้ำความทะนงตนนั่นกลับสบจ้องเจอโรมไม่ละหนี มิหนำซ้ำผมเป็นเพศรองแข็งข้ออะไรกับพวกคุณไม่ได้อยู่แล้วนี่ครับ ดังนั้นผมถึงอยากรู้ว่าไอ้หน้าที่ที่คุณกำลังยัดเยียดให้ผมเป็นในตอนนี้มันเพื่ออะไรทำไมคุณถึงได้จริงจังถึงขนาดหาตัวเพศรองมาเป็นภรรยาแถมยื่นข้อเสนอยิ่งใหญ่มาให้ผมอีก ผมอยากรู้ว่าไอ้ที่คุณทำอยู่นี่มันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีกันแน่ เจอโรมยังคงนิ่งฟังไม่รู้ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าริมฝีปากเล็กที่กำลังเอ่ยพูดอยู่นั้นน่ามองมาก ทั้งทัศนคติที่ออกมาจากประโยคที่พูดยังน่าฟัง มุมมองแย่ๆของเขาที่มีต่อเพศรองโดนชะล้างออกไปเรื่อยๆเพราะคำพูดเหล่านั้น ถ้ามันเป็นเรื่องดีผมก็ไม่เกี่ยงที่จะช่วยคุณเพราะผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้วแต่ถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีมันเป็นหน้าที่ที่จะไปเบียดเบียนหรือกดขี่คนอื่น ผมก็มีศักดิ์ศรีมากพอที่จะทิ้งชีวิตเพื่อไม่ให้ตัวเองอยู่ก่อปัญหาหรือสร้างความลำบากให้คนอื่น นั่นคือทั้งหมดที่ผมอยากจะถามคุณครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดี นายก็ยอมตายงั้นเหรอ
ลูกัสตอบกลับมาแทบจะทันที ใช่ครับเพราะยังไงผมก็ไม่มีอะไรจะเสียเพศรองไม่มีอะไรจะเสียตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ดวงตาคมกริบของเจอโรมวูบไหวเล็กน้อยเมื่อได้ยินแบบนั้น ตรงหน้าเขาคือเพศรองดวงตาสองสีที่มันกำลังฉายแววหยิ่งทะนงยึดมั่นในศักดิ์ศรีของตัวเอง และที่เขานิ่งเงียบสบจ้องดวงตาสีสวยดุจอัญมณีนั่นไม่ละ ไม่ใช่เพราะเหตุใดเลยแต่เป็นเพราะเขาเห็นเงาสะท้อนของใครบางคนออกมาจากตัวเพศรองคนนี้ ภาพของมารดาอันเป็นที่รักยิ่งทับซ้อนอยู่บนตัวของเด็กหนุ่มตรงหน้าเขาสายตาวาวโรจน์ที่เต็มไปด้วยอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่คำพูดที่ออกมาก็ไม่ต่างจากแม่ของเขาซึ่งเคยพร่ำสอนเรื่องมากมายที่จะเป็นผลดีต่อตัวเองและผู้อื่น คนตรงหน้านั้นเหมือนกับแม่ของเขาไม่มีผิดเพี้ยน แล้วอย่างนี้ถ้าเขาลองเชื่อใจเด็กหนุ่มตรงหน้าดูสักตั้งล่ะ อย่างน้อยก็มอบพื้นที่ให้เจ้าตัวมีสิทธิ์และเสียงหรือแม้แต่ออกความคิดเห็นในแผนที่เขากำลังจะทำอยู่ เป็นเพศรองที่แปลกจริงๆไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเพศรองจะมีคนแบบนี้อยู่ด้วย ตัวเขาที่เอาแต่คิดว่าเพศรองมีด้านเดียวนี่มันน่าสมเพชจริงๆทำไมเอาแต่เงียบล่ะครับตอบคำถามผมมาสักทีสิ ลูกัสเร้าเมื่อเห็นว่าร่างหนาตรงหน้ามีท่าทีเงียบไปคล้ายกำลังครุ่นคิดอะไรสักอย่างอยู่กับตัวเอง สีหน้านิ่งงันทั้งยังซับซ้อน
โอเค ผมเข้าใจแล้ว
ก็คือจะบอกสิ่งที่คุณกำลังจะทำให้ผมรู้ถูกไหมครับ
ใช่
ลูกัสนิ่งไปชั่วครู่หลังเห็นว่าเจอโรมลอบถอนหายใจปลงอนิจจังกับท่าทีของตัวเอง และเหมือนจะเข้าโหมดจริงจังแล้วเขาพยักหน้ารับก่อนจะตั้งใจฟังในสิ่งที่ร่างหนาใหญ่ตรงหน้ากำลังจะเอ่ยบอก
คุณรู้ใช่ไหมว่าผมกำลังต่อต้านพ่อของผม อดีตประธานาธิบดีที่ตอนนี้ผันตัวไปเป็นกุนซืออยู่เบื้องหลังแทน
ครับ หลังได้ระบายสิ่งที่คั่งค้างในใจแล้วลูกัสก็สงบเสงี่ยมขึ้น รับรู้ได้ว่าเจโรมกำลังพูดคุยกับเขาด้วยท่าทีเป็นจริงเป็นจัง แต่ดูเป็นมิตรและน่าเชื่อถือจนแอบประหลาดใจ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เพิ่งหวานยิ้มร้ายๆให้กันอยู่หยกๆ
คุณชอบพ่อของผมหรือเปล่าล่ะ
เมื่อเห็นว่าเด็กน้อยกำลังทำความเข้าใจสิ่งที่ตัวเองบอก เจโรมจึงเริ่มตั้งคำถามเพื่อลองเชิงดูสักหน่อย ว่าเพศรองตรงหน้านั้นสามารถเชื่อใจได้มากน้อยแค่ไหน แววตาลูกัสหม่นลงจนดูเย็นยะเยือก เขาพ่นลมหายใจออกมาจังหวะหนึ่ง <sighs> ผมไม่รู้นะว่าคุณจะคิดยังไงถ้าผมบอกไป แต่ผมไม่เคยนึกชอบพ่อของคุณเลย เขาเอารัดเอาเปรียบเพศรองมากเกินไป เกินกว่าจะให้อภัยได้ด้วยซ้ำ ไม่เห็นหัวและไม่ใยดี ไม่มีนโยบายที่เอื้อต่อความเป็นอยู่ของเพศรอง คล้ายกับว่าสำหรับเขาแล้ว พวกผมไม่มีตัวตนบนโลกใบนี้ ซึ่งมันไม่ตลก
อ่าฮะ
คำตอบน่าพึงพอใจทำให้เจ้าของใบหน้าคมคายผุดยิ้มออกมาอย่างขบขัน เมื่อนึกไปว่าพ่อตนในสายตาเด็กเพศรองคนนี้ คงจะน่ารังเกียจมากทีเดียว ขณะที่ว่าเด็กคนนี้รู้ว่าเขาเป็นลูกชายของคนคนนั้น ยังตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีทีท่าหวาดกลัวที่จะพูดออกมาเลยสักนิด เรียกได้ว่าเป็นคนที่กล้าหาญจนเสียสติ กล้าหาญยิ่งกว่าเพศรองที่เขาเคยรู้จักมา ดูฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบดีเกินคาดจริงๆ ขอโทษนะครับ ถ้าคำตอบของผมมันทำให้คุณไม่พอใจ แต่ที่ผมพูดไปคือสิ่งที่ผมคิดจริงๆ จะจัดการผมยังไงก็เรื่องของคุณ
<laughs> นั่นแหละคือคำตอบที่ผมต้องการ
ฮะ
ในเมื่อคุณคิดแบบนั้น ผมก็ยินดีจะบอกสิ่งที่กำลังจะทำให้คุณรู้ไว้ เพราะไม่ว่ายังไงตอนนี้ คุณก็ก้าวเท้าเข้ามาอยู่ในแผนของผมเรียบร้อยแล้ว
ลูกัสเอียงคอสงสัย แผนของคุณงั้นเหรอครับ
ผมต้องการเปลี่ยนระบบของประเทศนี้ใหม่
ระบบของประเทศนี้เหรอครับ สิ้นประโยคนั้นจู่ๆไหล่ของลูกัสก็หนักขึ้น เขารู้สึกคล้ายนับจากนี้ตัวเองจะต้องแบกรับอะไรบางอย่างที่หนักเอามากๆ
สร้างความเท่าเทียมให้กับทุกคนในประเทศนี้ ไม่ว่าจะเพศไหนก็ตาม
ดวงตาคมกลมโตตวัดสบจ้องแก้วตาสีสวยของร่างเล็กขณะเอ่ย เพื่อย้ำให้รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังจะบอกต่อไปนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่พูดขึ้นมาเล่นๆ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่เอามาล้อเล่นไม่ได้ และเมื่อสิ้นเสียงของเจอโลมลูกัสพลันหลังตรงแนว สนอกสนใจขึ้นมาทันที คุณพูดจริงเหรอครับ คำว่าสร้างความเท่าเทียมให้กับทุกเพศ มันดึงดูดความสนใจของลูกัสมาก ต่อให้มันจะเป็นแค่ประโยคขายฝันก็ตาม เจอโรมผ่อนคลายสีหน้าพลางทอดมองคู่สนทนา เพราะเห็นได้ชัดว่าจิตใจอีกฝ่ายที่ไม่ได้รับความยุติธรรมในการใช้ชีวิตกำลังได้รับการเยียวยาจากคำพูดของเขา
ผมจะโกหกคุณไปทำไม มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ คุณก็น่าจะรู้ว่าผมทำอะไรไปบ้าง ผมหนีการแต่งงานที่พ่อเตรียมไว้เพื่อรวมอำนาจกับนักการเมืองอีกคน แล้วตอนนี้ผมก็กำลังสร้างพรรคพวกเพื่อโค่นล้มอำนาจของพวกเขา
คุณจะให้พวกผมเท่าเทียมกับเพศหลักจริงๆเหรอครับ ในหัวของลูกัสตอนนี้ไม่สนใจประเด็นไหนเลย นอกจากเรื่องที่เจ้าตัวเอ่ยถามออกมา
ผมก็บอกอยู่ว่าไม่ได้ล้อเล่น คุณไม่เห็นหรอว่าประเทศมันไม่พัฒนาสักที ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะพวกคุณโดนกดขี่ข่มเหง ทั้งที่ก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน จริงไหม
แววตาลูกัสเกิดประกายวูบวาบ
ผมทนเห็นคนด้วยกันมีชีวิตอย่างน่าอดสูไม่ได้หรอกนะ เพราะแม่ผมบอกกับผมเสมอว่า ทุกชีวิตล้วนมีคุณค่า ถ้าเราให้ค่ากันอย่างเท่าเทียม การสร้างความเท่าเทียม มอบสิทธิและเสรีภาพให้กับทุกคนในประเทศนี้ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำ และมันเป็นคำสั่งเสียสุดท้ายของแม่ผมด้วย
นี่คุณ
ก็ตามนั้นนั่นแหละ
เอ่ยจบแล้วจะลมพลันไหวไหลคล้ายเรื่องที่เขากำลังจะทำมันคือเรื่องในชีวิตประจำวันที่ต้องทำอยู่แล้ว ลูกัสเม้มปากแน่นสบจ้องดวงตาสีนิลลึกล้ำอย่างละไม่ลงเมื่อพบว่ามันทั้งจริงจังและหนักแน่นสิ่งที่เจโรมพูดมาเขาเชื่อสุดใจ เพราะจะมีเพศหลักสักกี่คนมีอุดมการณ์และแรงผลักดันมากพอที่จะหันมาทำอะไรอย่างนี้ในเมื่อพวกเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรในเรื่องนี้เลย พวกเขาอยู่สุขสบายเป็นเพศหลักที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้ชีวิต กลุ่มคนที่มีปัญหามันเพศรองต่างหาก ทว่าคนคนนี้กลับกำลังใช้พื้นที่ของตัวเอง เพื่อช่วยกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ได้มีผลดีผลเสียอะไรกับชีวิตของเขาเลยด้วยซ้ำเจโรมยอมแลกชีวิตปกติของตัวเองมาช่วยกลุ่มคนที่มีอยู่แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่เขาไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ และยิ่งน่าเชื่อเข้าไปอีกเมื่อคนคนนี้จับตัวลูกัสมาเพื่อให้เป็นภรรยา เพราะคงไม่มีเพศหลักที่ไหนจะเอาคนจากกลุ่มคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นความบกพร่องของมนุษย์มาไว้ข้างกาย และยิ่งเขาเป็นคนมีอิทธิพลมากด้วย เขาไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้เลยด้วยซ้ำเงินทองก็มีใช้เหลือเฟือไม่เห็นต้องมาทำเรื่องยุ่งยากให้ลำบากชีวิตเลย
ทำไมเงียบล่ะ ไม่เชื่อที่ผมพูดงั้นเหรอ
ไม่เลยตรงกันข้ามเลยต่างหาก แล้วทำไมถึงให้ผมมาเป็นภรรยาล่ะครับ มันเป็นแผนยังไงกันแน่ ลูกัสไม่ได้ตอบคำถามอีกฝ่ายแต่เปลี่ยนประเด็นมาตั้งคำถาม ยังไม่อยากให้ชายหนุ่มตรงหน้าเห็นว่าตนอ่อนๆตามน้ำไปมากแล้ว
มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนระบบที่คอยกดขี่เพศรอง
เริ่มต้นยังไงครับ
ก็คือการที่คนที่มีอิทธิพลมากๆในสังคม สร้างการยอมรับให้กับเพศรอง
คำบอกกล่าวของเจโรมทำให้ร่างเล็กที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามขมวดคิ้วมุ่น
และวิธีเริ่มต้นง่ายๆที่เพศรองจะมีบทบาทในสังคมก็คือ การที่คนที่มีอิทธิพลคนนั้น มอบแสงให้กับเพศรอง
ให้แสง คุณหมายถึงทำให้เพศรองเป็นที่จับตามองเหรอ ด้วยการแต่งงาน โดยการให้เพศรองแต่งงานกับคนที่มีอิทธิพลคนนั้น
ใช่ หัวไวดีนี่ สรุปได้ดี เพราะแบบนั้นแหละผมถึงได้บอกว่า ผมจะเอาตัวคุณมาเป็นภรรยา ลองคิดดูนะ ถ้ามีข่าวว่าคนที่ตอนนี้กำลังมีหน้ามีตา และเป็นที่จับตามองมากๆ แต่งงานกับเพศรอง คนในสังคมจะแตกตื่นกันขนาดไหน
เดี๋ยวนะครับ แต่นั่นมันหมายความว่า ลูกัสวางมือค้ำโต๊ะกลมที่อยู่ระหว่างทั้งสองคน ก่อนจะเอ่ยถามคนตรงหน้าไปอย่างตกอกตกใจ และไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นัก นี่คุณใช้ชีวิตตัวเองเป็นเครื่องมือเหรอครับ ผมหมายถึง คุณเอาชีวิตของคุณมาไว้ในแผน คุณเสียสละการใช้ชีวิตของคุณเพื่อแผนนี้นะนะ
ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่
คนถามถามออกมาอย่างตื่นตกใจ กลับกันคนตอบคำถามนั้นดันตอบกลับมาอย่างไม่ยี่หละสนใจ คุณไม่อยากใช้ชีวิตตัวเองดีๆเหรอครับ แบบสร้างครอบครัวของคุณเองกับคนที่คุณรักอะ
โทษทีนะ แต่ผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นไว้เลย ถ้าบอกว่าสร้างครอบครัว ก็คงเป็นการสร้างครอบครัวกับคุณนี่ไง
ตามแผนที่วางไว้น่ะนะ ฮะ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่โรแมนติกยังไงชอบกล แต่จริงๆแล้วบริบทที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่นั้น เป็นเรื่องที่จริงจัง และดำเนินไปเพราะแผนการเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผู้ชายตรงหน้านี้ไม่นึกถึงอนาคตของตัวเองงั้นเหรอ นี่อีกฝ่ายนึกถึงแต่อนาคตของประเทศอยู่นะ ตอนเด็กๆกินอะไรเข้าไปเนี่ย คุณใจร้ายกับตัวเองไปหรือเปล่าครับ ถ้าหากว่าผมต้องสร้างครอบครัวกับคุณจริง มันก็เป็นแค่สิ่งที่เราทำตามแผนนี่ แล้วชีวิตของคุณล่ะครับ
คุณพูดอย่างกับว่าเป็นห่วงสิทธิ์ในการใช้ชีวิตของผมอย่างนั้นแหละ
เจอโรมเย้า ก็ใช่นะสิครับ สำหรับลูกัสแล้วเรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว เขารักและหวงแหนในสิทธิ์ของตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็อยากให้คนอื่นเป็นแบบนั้นเช่นกัน พอได้คำตอบจริงจังกลับมาเจโรมก็ถึงกับไปต่อไม่ถูก หาเสียงตัวเองไม่เจอจนพูดอะไรไม่ออก ลูกัสถอนหายใจอย่างทดท้อ ผมกำลังสงสัยว่าคุณทำขนาดนี้ได้ยังไง ที่คุณพูดมาทั้งหมด คุณไม่ได้สนใจชีวิตตัวเองในอนาคตเลยนะครับ คุณมุ่งไปที่การช่วยเหลือประเทศกับเพศรองมากกว่า ซึ่งผมรู้สึกไม่ดีมากๆ จริงอยู่ที่ผมดีใจที่มีคนพร้อมจะช่วยเหลือเพศรองอย่างผม ให้มีคุณภาพชีวิตที่เทียบเท่ากับเพศหลัก แต่ว่า เจอโรมทอดมองอีกฝ่ายว่าจะพูดอะไรน่าฟังต่ออีก ถ้ามันแลกมาด้วยการเสียสละในการได้ใช้ชีวิตของคนคนหนึ่ง ผมก็ไม่ได้รู้สึกดีที่ถูกช่วยหรอกนะครับ เจอโรมวาดมือขึ้นมาปิดริมฝีปากบังมุมปากที่ยกขึ้นเล็กน้อยของตัวเองเอาไว้
ขอบคุณที่อุตส่าห์เห็นใจกันนะ แต่ผมเลือกแล้ว และไม่ได้คิดมากว่าตัวเองจะได้ใช้ชีวิตแบบไหนอะไรยังไง แค่ได้ทำตามอุดมการณ์ผมก็พอใจแล้ว
คุณ
แล้วตอนนี้ผมคิดว่า ได้สร้างครอบครัวกับคุณมันก็คง ไม่เลว
ล่างหนากระตุกยิ้มหลังเอ่ยจบ กระทั่งฝ่ามือตอนนี้ก็ปิดไม่มิดแล้ว พอนึกทบทวนดูตอนนี้เขาก็คิดว่า คงจะไม่เลวจริงๆนั่นแหละถ้าได้สร้างครอบครัวกับเด็กหนุ่มตรงหน้า ชักจะติดใจเสียแล้วสิ น่าสนใจทั้งภายนอกและภายในเลยฮะ ทั้งที่ทีแรกคิดว่าเป็นแค่ตุ๊กตาดินเผาสวยๆ ที่มีดีแค่ตั้งโชว์ให้คนตะลึงมองเฉยๆ ที่ไหนได้ ตอนนี้เขาไม่อยากให้ใครมาสนใจมองด้วยซ้ำ เดี๋ยวคนอื่นจะรู้ความสามารถแล้วอยากแย่งไปจากมือเขา ลูกัสมองตอบคนที่เอาแต่มองเขาไม่วาง สายตาคล้ายยิ่งมองจะยิ่งกดลึกเข้าไปในตัวเขาทำเอาคนโดนมองประหม่า เจอโรมลองเชิงอีกครั้ง
หรือว่าคุณไม่โอเค ถ้าต้องสร้างครอบครัวกับผมจริงๆ เพราะแผนนี้บอกได้เลยว่า ไม่มีกำหนดว่าจะได้ผลลัพธ์ที่เราตั้งไว้เมื่อไหร่
ก็ไม่ใช่ว่า อันที่จริงตั้งแต่ที่ผมฟังคุณมา ผมคิดว่ามันเป็นแผนที่ดีครับ แต่มันก็ให้ความรู้สึกซับซ้อนในใจเล็กน้อย
ถ้าคุณก็โอเค ผมก็โอเค เราก็ไม่เห็นต้องคิดอะไรมากเลยนี่
ลูกัสทอดถอนหายใจเมื่อทบทวนอะไรได้เป็นอย่างดีแล้ว
ทีแรกผมนึกว่าจะได้ใช้คุณเป็นแค่หุ่นเชิดเฉยๆซะอีก
ฮะ คุณหมายความว่ายังไงครับ คำว่าหุ่นเชิดฟังแล้วขัดหูสุดๆไปเลย เจอโลมขบขันกับคำพูดนั้น
ก็ไม่คิดว่าเพศรองจะมานั่งคิดเยอะแบบนี้ ผมนึกว่าแค่เสนอค่าตอบแทนให้ คุณก็จะทำทุกอย่างให้ผมแบบไม่เกี่ยงงาน อะไรทำนองนั้น
ริมฝีปากบางเล็กคว่ำลงเดี๋ยวนั้น หยุดคิดแบบนั้นไปเลยนะครับ เพิ่งจะรู้สึกดีด้วยแท้ๆแต่ดันวกกลับมาพูดจาแบบนี้อีกแล้ว มันน่าโมโหจริงๆ
ทำไมล่ะ
คุณน่ะกำลังจะช่วยเพศรอง แต่คุณกลับกำลังพูดจาแบบนี้ ดูถูกพวกเราอยู่แบบนี้ มันไม่ย้อนแย้งไปหน่อยเหรอครับ อย่างแรกที่คุณต้องเปลี่ยนเลยคือ เลิกคิดว่าเพศรองเอาแต่ได้ หรือหวังแค่ผลประโยชน์ที่จะได้รับเพียงเท่านั้น เลิกคิดแบบนั้นไปเลยนะครับ คุณมองพวกเราตื้นเขินเกินไปแล้ว เจอโรมหลับตาพิจารณาครู่หนึ่งแล้วแก้ต่างให้ตัวเองสักหน่อย
ผมขอแก้นิดนึงนะ ผมไม่ได้ดูถูกเพศรอง แต่ที่ผมพูดออกไปมันคือสิ่งที่ผมเคยได้เห็นกับตา และเคยได้รับรู้มา ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดเพราะดูถูกเลย คุณเข้าใจที่ผมจะสื่อไหม
เจอโรมค่อยๆอธิบาย เพราะเด็กหนุ่มตรงหน้าดูจะเข้าใจสิ่งที่เขาพูดไปในทางลบ ทั้งที่จริงๆแล้วเขาพูดมันในบริบทที่เป็นกลาง จากประสบการณ์ที่เคยพบเจอมา ลูกัสผงกหัวรับอย่างประนีประนอม จะยังไงก็ช่าง เอาเป็นว่าคุณช่วยลืมๆอะไรแบบนั้นไปก่อนเถอะนะครับ อย่างน้อยๆก็ตอนอยู่ต่อหน้าผม เพราะผมไม่ชอบเลยสักนิด การที่เพศรองกลายเป็นคนอย่างที่คุณเห็นบ่อยๆ มันก็เป็นเพราะพวกเราโดนกดขี่นั่นแหละ แต่มันก็มีคนที่นิสัยปกติอยู่นะ แค่คุณไม่เคยเห็นเท่านั้นเอง เพศหลักยังมีดีมีเลวได้เลย แล้วเพศรองจะมีด้านเดียวได้ยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ในเมื่อคุณเลือกที่จะช่วยพวกเรา ก็มองข้ามอะไรแบบนั้น แล้วช่วยให้พวกเราเป็นคนที่ดีขึ้นเถอะนะครับ สิ้นเสียงคำบอกกล่าวและคนขอความเห็นใจของเพศรองตรงหน้า คนที่นั่งรับฟังอยู่ก็ผุดรอยยิ้มบางๆส่งไปให้ แล้วพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ เข้าใจว่าเด็กหนุ่มตรงหน้าเขาตอนนี้นั้น นิสัยดีมากแค่ไหน แตกต่างจากเพศรองที่เขาเคยเจอมาลิบลับ
แบบนั้นก็ได้ ผมจะจำไว้ ว่าแต่ที่เราคุยกันอยู่แบบนี้ ก็คือยอมตกลงร่วมแผนกับผมแล้วใช่ไหม
เจอโรมอยากได้ยินเพียงคำตอบสั้นๆ อย่างคำว่าตกลงทว่าลูกัสกลับเอ่ยสิ่งที่ดีกว่าคำว่าตกลง ผมต้องบอกคุณว่าขอบคุณที่จะช่วยเหลือพวกเรามากกว่า และผมไม่มีทางปฏิเสธแผนนี้หรอกครับ มันเหมือนกับว่าผมได้สู้ เพื่อปลดแอกตัวเองและพวกเดียวกัน ให้ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสักที ขอบคุณนะครับ หลังเอ่ยจบลูกัสก็ค้อมหัวให้ชายตรงหน้าอย่างนอบน้อม เขารู้สึกเคารพนับถือจากใจจริง เจโรมยิ้มยินดีตอบ
งั้นก็มาเซ็นสัญญากันเถอะ
ครับ จบการสนทนาเป็นเรื่องเป็นราวอันหนักหน่วง ร่างหนาก็ผุดลุกยืนเต็มความสูง อวดหุ่นสมส่วนทั้งช่วงไหล่ที่ผึ่งผาย ช่วงอกที่หนาแน่น รวมไปถึงเรียวขาสลายาวเหยียดโดดเด่น เรียกได้ว่าไร้ที่ติ ไม่มีสักจุดให้ท้วงติงทำเอาคนตัวเล็กที่มองตามดวงตาเบิกกว้างอ้าปากค้าง เพราะ damage อันร้อนแรงที่ได้จากชายหนุ่มคนนี้นั้น ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว และเพื่อเรียกสติตัวเองจากการสบจ้องเรือนกายของเจโรม ร่างเล็กถึงกับต้องส่ายสะบัดหน้าไปมาจนคอแทบเคล็ด